มาเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งพี่นะนี่บักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งก่อน ฟังเสียงโคกกับหูว่าแซ่บ <laughs> เดี๋ยวให้เห็น ตอนตำนะครับผมอืม บ่ได้เห็นหน้าเลยเด้อพี่น้อง นี่ตอนตำ ใส่ปลาแดก ลงไป ลืมครับลืมแน่พี่น้องโอ้ใส่น้ำแน่จังหน่อย ใส่น้ำ หั่นมะเขือ อืม อืม คือเหลืองพี่น้อง อืม มะเขือคืน เอาลงนะ อืม เอาลงเลย แล้วก็ มะเขือเรียน บีบเลยลงเลย ของนาว มะเขือเรียนพี่น้อง โอ้กระโดดแล้ว มะนาวตรงนี้โอ้มีแต่แนวเนาะพี่น้องเอ้ย มะนาวผมก็นึกว่ามีมะนาวมี มะเขือหมดเลย เฮ็ดนั่นใดเราพี่น้อง แป๊บหนึ่งนะครับ หาเจอแล้วครับผมมะนาว นี่บีบซะเลยอันเปียงแรก เปียงสองเอาใส่ ใส่จากสามเปียงแล้ว รายการ ตำเลยครับผม ผงนัวก็ลงแล้วครับผม มาอืม ปรุงเลยลง ตำ เสียงครก สนั่นหวั่นไหว <laughs> แซ่บ ใส่ปลาแดกจังหน่อย อ๋อ พร้อมเสิร์ฟพี่น้องใส่จาน บักเอฟแล้วจาน เป็นแนวใดพี่น้องแซ่บบ่แบบนี้ฝีมือผม แซ่บๆครับผม